ทุกคนเคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อของ Apple Auto Auction กันไหมคะ สำหรับ Apple Auto Auction ค่ะ ก็คือศูนย์บริการการประมูลรถยนต์มือสอง ที่ได้นำเทคโนโลยีสำหรับระบบการประมูลรถยนต์ เพื่อเพิ่มช่องทางนำเสนอข้อมูลข่าวสาร และอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ รายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จัก รวมถึงเปิดแนวคิดกันค่ะว่าทำไมบริษัทถึงได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากลูกค้าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ Apple Auto Auction ให้ความสำคัญนะคะ ก็คือคุณภาพบนมาตรฐานระดับชั้นนำรวมถึงการการันตีทีมงานว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญและมาตรฐานที่กล่าวมานี้นะคะ มันเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปยังไง รายการที่นี่มืออาชีพเจาะมาให้แล้วละค่ะ
นายอนุชาติดีประเสริฐนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Apple Auto Auction Thailand นะครับอยู่ในธุรกิจการประมูลรถยนต์ในเมืองไทยอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ รถยนต์มือสองเนี่ยจริงๆการเติบโตเนี่ยมันต้องได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินคือการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อนะครับแต่เผอิญพอ ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยสถาบันการเงินเขาประสบเรียกว่าหนี้ด้อยคุณภาพเขาก็คุมไปทั้งหมดไปคุมถึงตลาดรถยนต์มือสองด้วยแต่จริงๆตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยก็ยังเติบโตได้อย่างเรื่อยๆเอามองกันแบบ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะ ตลาดรถยนต์มือสองขายดีขึ้นเพราะอะไรคือถ้าเรามองในเรื่องของกลไกตลาด ในตลาดก็เรียกว่า supply น้อยลง แต่ความต้องการของผู้บริโภคและผู้ประกอบการยังมีอยู่ต่อเนื่อง Apple เองเนี่ยเรามี inspection ที่ตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่มีคุณภาพพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเรามีพื้นฐานการศึกษาอยู่แล้วอาจจะปวช ปวส เครื่องยนต์ที่เป็นความรู้เบื้องต้นแต่ skill หรือประสบการณ์เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเพราะตอนนี้เราก็ทราบอยู่ว่าไอ้รถยนต์เนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสมัยก่อนเรามีรถยนต์สันดาป ทั้งประเทศถูกไหมรถสันดาปก็คือรถใช้น้ำมันนะครับตอนนี้เรากำลังจะ turn ไปเป็นรถไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น skill มันก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบแล้วว่าแต่ก่อนเรามีความรู้เรื่องรถน้ำมันอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ ตอนนี้เราต้องไปเรียนรู้ skill เรื่องรถไฟฟ้าแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่งเข้ามา1 ปีเนี่ยบางทีการฝึกฝนหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเราก็ส่งพนักงานเราเนี่ยไปอบรมเท่าที่จะมีสถาบันการฝึกอบรมมาในบ้านเราตอนนี้ก็เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องใช้ทั้งพื้นฐานวิชาชีพและการฝึกอบรมให้มันมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น จริงๆเราเป็นเหมือนบริษัทที่เป็นบริการเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะครับเราจัดบริการประมูลรถยนต์เพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็ต้องได้เรื่องความสะดวกในการเข้าระบบในการตรวจสอบข้อมูลขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องให้ความเชื่อถือกับการบอกว่าสภาพรถยนต์เป็นยังไงนะครับมันก็เข้ามาสู่โหมด ของการให้คุณภาพที่ดีกับลูกค้าเพราะฉะนั้นมันจะไปด้วยกันคือทั้ง Product Service แล้วก็คุณภาพมันต้องไปด้วยกันครับมันถึงจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและพันธมิตรของเรา เรา train พนักงานเราเสมอนะครับว่าคุณภาพคืออะไรคืออย่างน้อยเราต้องรักษาคุณภาพตามที่เราวางกรอบไว้นะครับมาตรฐานเราคืออะไร inspect รถต้องได้คุณภาพ ต้องบอกเกรดได้ถูกต้องนะครับการ service ของเราต้องเป็นเลิศนะครับหมายความว่า ต้องมีข้อตำหนิน้อยที่สุดที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่นเรามาถึงจะเรียกว่าคุณภาพเพราะจริงๆคำคุณภาพมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเรา2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวมาใครมาให้เรา เราต้องให้ตัวเองนะครับกับให้ผู้บริโภคหรือพันธมิตรเป็นคนบอกเราเราก็จะมีการวัดความพึงพอใจของผู้บริโภคที่เป็นคู่ค้าเราตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราให้บริการเขาสิ่งที่คุณภาพของเราเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย เราตอบโจทย์เขาได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนภาพว่าตราบใดที่เรายังมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับเรายังมีลูกค้าที่อยู่กับเราตลอดเนี่ยคือการวัดคุณภาพและบริการของเรา เวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราจะชมตัวเองไม่ได้ถูกไหมฮะเราจะบอกว่าเอ๊ะเราเก่งเราดีมันเราบอกไม่ได้นะครับเราต้องมีบุคคลที่3นะครับมาประเมินเราว่าเราดีไหมเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันอื่นๆหรือเทียบอะไรกับในอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นการที่มีสถาบันวิชาชีพเนี่ย มาประเมินผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเขาประเมินด้วยมาตรฐานของเขาจะไม่มีอคตินะครับจะไม่ได้รักใครชอบใครเพราะฉะนั้นการที่มี สถาบันที่เป็นกลางเนี่ยมาประเมินเนี่ยมันเป็นการสะท้อนภาพบริษัทนั้นๆนะครับว่ามีคุณภาพหรือมีความเหมาะสมไหมที่จะประกอบวิชาชีพนั้นๆผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเวลาเราทำงานน่ะเราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่าใครจะมาเชยชมเรา แต่พอเราทำไปแล้วเนี่ย เราประสบผลสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ผมว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของผู้ทำงานเองนะครับว่า เราตั้งเป้าเราทำได้ตามเป้าเราทำได้ในสิ่งที่คู่ค้าเราคาดหวังนะครับผมว่าเป็นความภาคภูมิใจในตัวเราเองมากกว่า ที่นี่มืออาชีพ
บริษัท Apple นะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์เป็นอันดับแรก ๆ เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการวางแผนในการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะคะแล้วก็เข้มข้นด้วยเพื่อให้มีความต่อเนื่องนะคะในการเสริมทักษะให้กับพนักงานค่ะ คนที่สามารถทำงานได้เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องจบระดับสูงอย่างเดียวนะคะในระดับฝีมือแรงงานเนี่ยคนที่ไม่ได้จบระดับสูง แต่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราก็ควรจะส่งเสริมคนแบบนี้ค่ะ เข้ามาในตลาดแรงงานเยอะๆนะคะงั้นถ้าเราจะส่งเสริมคนแบบนี้ก็จะต้องเปิดโอกาสให้กับเขางั้นก็ต้องมีองค์กรแบบสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้ามา เพื่อเป็นการ support ส่งเสริมคนกลุ่มนี้ค่ะ
มันคือโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองฮะโอกาสในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพของการทำงาน หรือรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นจากการรับรองจากตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะนำใบ certify จากทางส่วนนี้ฮะถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้ผมก็สามารถที่จะเอาใบ cert จากตรงนี้ฮะไปยื่นเพื่อขอสมัครงานจากที่ใหม่นั่นหมายถึงว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อาจจะทำให้เขาพิจารณาเราได้เร็วขึ้น ตัดสินใจกับตัวเราได้ดีขึ้น ที่นี่มืออาชีพ
ตลาดรถยนต์มือสองมีมูลค่ากว่าแสนล้านบาท ทั้งหมดรากฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นในราคาของรถยนต์มือสองว่าเป็นราคาที่เป็นธรรม เป็นราคาที่ยุติธรรม ทั้งกับลูกค้าและผู้ขายสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ขอเชิญชวนครับสถานประกอบการต่างๆ มาร่วมกันพัฒนายกระดับทักษะของพนักงาน ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ใช้คุณวุฒิวิชาชีพ เป็นเครื่องยืนยันความรู้ความสามารถของพนักงานท่าน สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้รับบริการ สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคครับ คุณวุฒิวิชาชีพไม่ใช่เพียงแค่กระดาษ แต่มันคือหลักฐานของความรู้ความสามารถของพนักงาน ที่จะนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืนครับ ที่นี่มืออาชีพ
ต้องบอกนะคะว่าคุณภาพบนมาตรฐานระดับชั้นนำคือสิ่งที่ได้รับการการันตี แล้วก็ยอมรับในระดับสากล เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณค่าอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันได้สร้างความน่าเชื่อถือ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ รวมถึงสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผู้ประกอบการรายใดที่สนใจ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ พร้อมที่จะผลักดัน ปรับทักษะแรงงานเพื่ออนาคต ตามมาตรฐานวิชาชีพสากล ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วแพรวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ